ผมตอบไลน์สมาชิกก่อนระหว่างนี้ ขอ อุ๊ย สิบหกไลค์แล้ว เดี๋ยวต้องเล่าแล้ว
โอเคเราไปดู รถบินได้กันเลยไหม
ได้เลย
รถบินได้ดูจากภาพแล้วคือมันคือโดรนเลยเว้ย
ใช่ อ่ะ คุณสลับจอหน่อยสิปากโอเค นี่ เนี่ย ตอนเปิด อันนี้ก็เป็นความรู้ของทุกคนเนาะเหมือนเดิม
อืม
อยากรู้หุ้นตัวไหนให้พิมพ์ชื่อหุ้นแล้วพิมพ์ว่า
อืม
earning report นะครับเพื่อไปดูว่าเวลาเขาสรุปไตรมาสเนี่ยเขามาอัปเดตบริษัทว่าไตรมาสนี้บริษัททำอะไรยังไงบ้าง
อ่า อืม
นะครับ ซึ่งหุ้นเนี้ยก็ถือว่าเท่พอสมควรสำหรับผมนะพอเปิดมานะ
อ่า
ก็เลยแบบเฮียกูก็อยากจะลองนั่งแม่งสักที
ทำทำไมถึงใช้คำว่ารถบินได้มันคือเครื่องบินอ่ะ
มันคือรถยนต์แล้วก็เป็นไฟฟ้าด้วยนะ
อ๋อเหรอ
เออ ไม่ใช่น้ำมันนะครับ บุบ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 เลย
อ่า อืมอืมอืม
อ่าเป็นเป็นเอ่อรถยนต์ไฟฟ้าบินได้
อ่า
อืมแต่หน้าตามันก็เหมือนโดรนหน่อยอะเนาะ
ใช่ใช่
เหมือนโดรนเหมือนเฮลิคอปเตอร์เขาก็จะมีเล่าไฮไลท์นู่นนี่นั่นนะครับว่าบริษัทเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ
อืม
เป็นยังไงบ้างนะครับ
คุณคุณเล่าแบบเป็นเรื่องราวให้ผมฟังได้ไหมแบบคนไม่รู้เลยเป็นศูนย์เนี่ยคุณมาเล่าให้แบบเข้าใจลองดูก่อน
ว่าเขามายังไงอย่างเงี้ยเหรอก็คือจริงๆเนี่ยจะมาเล่าในมุมว่าเขาอะมีการอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดของหุ้นตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะกันเนาะจริงๆที่มงที่มาเนี่ยผมอาจจะไม่ได้เตรียมมาว่าเอ้ยบริษัทนี้มันยังไงแต่ว่าในเรื่องของรถยนต์ที่มันบินได้เนี่ยนะครับหรือคุณอาจจะมองว่าเป็นอะไรนะ
ใช่ อืม อืม เป็นโดรน
เป็นเป็นโดรนอย่างเงี้ยมันก็เป็นตลาดที่ถือว่ากว้างอยู่เหมือนกัน
อืม
ในแง่ไหนในแง่ว่ามันเหมือนมันเป็นจุดกึ่งกลางระหว่างเฮลิคอปเตอร์กับรถยนต์น่ะ
อ่า
ถูกปะเกิดสมมุติว่าเราไปอยู่ในพื้นที่ที่รถติด
อืม
หรือในที่ที่มันเร่งด่วนอย่างเงี้ยบางทีไอตัวรถยนต์บินได้เนี่ยที่ขนาดมันกระทัดรัดกว่าเฮลิคอปเตอร์
อ่า
ก็อาจจะตอบโจทย์
อ่าอันนี้ผมขอแทรกนิดนึงพอเจาะพอเหมาะกับจีนเลย
อืม
จีนตอนเนี้ยมันออกโดรนบินได้มันคือรถบินได้เหมือนกัน
อืม อ่ะ
คือมันเอา feel เหมือนเอาเครื่องบินอะไปอยู่ในรถรถ feel เหมือนรถตู้อ่าลอง feel feel เหมือนรถตู้คุณจะอาจจะนั่งได้แค่สี่ที่นั่ง
อ๋อโอ เค โอเค โอเค
อ่าแต่อีกสองสามชั้นต่อไปอะแม่งดึงออกมาดึงส่วนนั้นออกมาแล้วกลายเป็นเครื่องบินที่บินได้หนึ่งคนสองคนแค่นั้นเองอ่ะ
อ่า ที่นั่งโหวงโหวง
อ่าใช่เออใช่ดึงออกมาแล้วก็กลายเป็นเครื่องบินที่นั่งได้อีกสองคนอ่ะ
อะไรปะเสียวๆ กูว่ามันโคตรเสียวเลยด้วยอันนั้นอะกูว่าเคยเห็นอยู่มันเคยเห็นเป็นเป็นคลิปหรือเป็นอะไรอยู่ซึ่งตอนนี้บริษัทที่เขาว่ากันว่าค่อนข้างล้ำสุดแล้วก็คือ
ใช่ใช่ใช่ อ่าใช่ อืม
Archer เนี่ยแหละ Archer Aviation หรือ
อืม
เอ ซี เอช อาร์ วันนี้ที่เขาอัปเดตทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมดสี่ประเด็นเริ่มที่ประเด็นแรกก่อนใครลงทุนหุ้นตัวนี้หรือกำลังวางแผนจะลงทุนใช่ไหมเริ่มที่ประเด็นแรกเขาเปิดตัวใน ยู เอ อี หรือว่าสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ทำไมเราถึงต้องไปเปิดที่ที่ประเทศนั้นหรือวะ
อ่าเพราะว่าคนมีกำลังซื้อในการซื้อเยอะ
หนึ่ง หนึ่งใช่สองกลุ่มเนี้ยเขาพยายามทำภาพลักษณ์
ถูกไหม อืม
เอ่อให้สื่อถึงความ smart city
อ่า luxury หน่อย
เมืองล้ำๆเมืองดู
อ่า
luxury เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีอะไรพวกเนี้ยนะครับบริษัท
อืม
Archer เนี่ยถือว่าไปถูกถูกทางแล้ว
อืมอืม
ก็เหมือนไปนำเสนอให้เป็นประเทศแรกที่ลองใช้
อืม
และสมมุติว่าเออมันการลองใช้ขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้
อืม
ก็ไม่ต่างอะไรกับที่เราจะไปเปิดดิสนีย์แลนด์
อ่า
คุณเห็นข่าวไหม
อ่า
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยภาคตะวันออกกลางเนี่ยใครมีอะไรล้ำๆนะตอนนี้นะครับที่มันสามารถกระตุ้นการท่องเที่ยวได้ทำให้เมืองมันดู smart ขึ้นทำให้เมืองมันแบบ
อืม
luxury ต่างๆเนี่ยประเทศนี้ตอบโจทย์เอาไปขายได้เลย
อ่า
นะครับซึ่งบริษัทเนี้ย Archer เนี่ยเขาก็วางแผนเนี่ยจะเปิดตัวประมาณปลายปีนี้แล้วนะคือจะใช้งานจริงแล้วนะเออโดยที่รถของเขาเนี่ยนะครับมีชื่อว่า
อ่า
Midnight เท่นะครับแปลว่าอะไรกลางคืน
ใช่ครับ
นะครับ Mid กลาง
กลาง
Night คืน
อ๋อย เฮียตรงตัวอย่างนี้เลยเหรอเฮีย
ไม่ใช่ Midnight นะครับ Midnight ต่อมานะครับ
โอเค
มีลูกค้ารายใหม่ บริษัทเปิดตัวโปรแกรม Launch Edition เพื่อสร้างแผนการดำเนินงานเชิงพาณิชย์ไอตัว Midnight เนี่ยนะครับ ไปยังลูกค้ารายแรกที่พูดถึงก็คือ Abu Dhabi
อ่า
และ Ethiopian
อ่า
Airlines นะครับ ก็คือเริ่มมีลูกค้า ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็ยังเป็นอะไร ภาคตะวันออกกลาง และนะครับ อันที่สามความร่วมมือกับ
อืม
เอ ไอ กับบริษัทอะไรครับให้ถ่ายโป้งอยู่ตรงนั้นคนเดียว
อืม
และตอนนี้บริษัทได้มีความร่วมมือกับ Palantir
อ่า
Palantir เนี่ยอะไรที่เป็นเกี่ยวกับเชิงเชิงเหมือน
Data หน่อย
Data หรืออะไรที่มันเป็นแบบว่าต้องใช้คำว่าอะไรอ่ะ คล้ายๆแบบการทหารอ่ะ อันนี้ก็เป็นเหมือนเครื่องบินเป็นโดรนเป็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ่า
เอ ไอ ต่างๆเนี่ย Palantir เขาก็เก็บเรียบหมดนะครับก็มีการประกาศความร่วมมือกัน
ใช่
และในนิวยอร์กหรือว่าในสหรัฐอเมริกาเนี่ย Archer ก็ได้ร่วมมือกับ
อืม
United Airlines ที่จะวางแผนเชื่อมระหว่างแมนฮัตตันกับสนามบิน เพื่อลดระยะเวลาเนี่ยเวลารถติด หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเหลือห้าถึงสิบห้า
อ่า
นาที ถือว่าเป็นอีกหนึ่งการเดินทางที่พวกเราเนี่ยเตรียมตัวที่อาจจะได้ใช้ในอนาคต ผมว่าภายใน สองถึงสาม ปีเนี้ย
อืม
อาจจะได้ได้ใช้นะครับ และจริงๆเนี่ยอันเนี้ยถ้าเกิดทำขึ้นมาสำเร็จอ่ะอีกส่วนหนึ่งที่ที่ดีนะคือพวกส่งของ
อืม
แบบบริษัทส่งของเงี้ย Amazon อย่างเงี้ยอาจจะได้ประโยชน์จากสิ่งนี้มากขึ้น
อ๋อมองอย่างนี้เปลี่ยนจากคนรวยจากต่างประเทศอ่ะไม่ใช่แค่คนรวยต่างประเทศหรอกคนรวยในไทยอะส่วนมากอ่ะนิยมซื้อฮอส่วนตัวกันหมดณณณต่างประเทศเขาอาจจะเปลี่ยนจากฮอส่วนตัวเป็นเครื่องบินนี้
อืม อืม อ่า อ่าบินใกล้ๆเนาะ
ใช่บินใกล้ๆอันนี้ไม่ต้องใช้น้ำมันบ้าใช้ไฟฟ้าสบายๆกันไปอย่างเงี้ยต้องดูอืม
อ่าเป็นไฟฟ้า มัน มันกว้างอ่ะเอาเอาไปส่งของได้ เอาไปเดินทางได้อูบง
ใช่
Uber คือคือถ้าเกิดสมมติมัน work เนี่ยเดี๋ยวสิ้นปีนี้เราก็รู้ ผมคิดว่ามันก็น่าจะ work เพราะว่าสิ้นปีจะเปิดตัวอยู่แล้ว
ใช่อีกอย่างหนึ่งคือมัน feel เทคโนโลยีอ่ะบางครั้งคือมันมันไม่จำเป็นต้องมีคนขับเลยก็ได้ถูกป่ะไม่รู้ไม่ไม่ไม่รู้ว่ามันจะทำได้ถึงขนาดไหน
เอางั้นเอางั้นเลยไอ้เหี้ย อ่า
ถูกป่ะมันอาจจะเป็นแค่แบบอ่ะเราเราบังคับจากที่ตรงนี้แล้วให้ลูกหรือให้เราเราบังคับไปส่งลูกไปส่งโรงเรียนก็ได้ไอ้เหี้ยมันเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีอ่ะไอ้สัตว์อะไรก็ไม่แน่มึงมันทำได้ขนาดนี้อ่ะ
อืม มึง ไม่ ไม่มึงนึกภาพนะมึงกำลังบอกว่าเราจะบังคับไอ้ไอ้ไอ้เครื่องเครื่องบินเยียนะแล้วก็ให้ลูก
อ่าอ่าอ่า อ้าวให้ลูกนั่งแล้วไปส่งโรงเรียน
นั่ง แล้วแล้วมึงบอกลูกว่าอะไรรับประกันสุดสายตา
<laughs> แล้วประกันสุดเลยตามึงดูมึงดู TikTok เยอะอะไอ้เหี้ย
คือมึงพาลูกมึงบินไปเนี่ย
ตอนพูด
สุดสายตามึงแล้วมึงไอ้
พูดเลยนะถ้า
มึงจะทำยังไง
ถ้าอย่างเงี้ยถ้ากูมีเมีย
เออ
กูจะซื้อแล้วกูแล้วกูจะให้เมียใช้
เอารับประกัน เอาเอาเมียขึ้นไป
ใช่ไปเลยเดี๋ยวกูไปส่งไปเลย
รับประกันสุดสายตา
แล้วประกันสุดสายตา
เอียก็ประมาณนี้นะครับใครมีแบบว่าเออแชร์แชร์กันหน่อยนะครับว่ามีความเห็นกับหุ้นนี้ยังไงแต่ถามว่าผมอาจจะชอบอยู่แล้วที่มันเป็นเทคโนโลยีแบบใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม อืมอืม อืม ซึ่งคำถามก่อนหน้านั้นมีคำคนคำถามว่าแล้วมันจะสู้กับตัว robotaxi ได้ไหมอ่าใช่
อ่ามันคนละแนว
ใช่มันคนละแนวดีกว่า robotaxi มันภาคพื้นอะ
อืม
แล้วเขาประกาศมานานแล้วและตอนนี้คือมันก็ไม่ได้บูม
ใช่
บูมขนาดนั้นเพราะว่ามันมีเจ้าอื่นเริ่มทำแล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันก็มีในต่างประเทศเห็นรีวิวรีวิวกันแล้วว่าเอารถอัตโนมัติมาขับแล้วก็ไปส่ง
อืม โอเครถอัตโนมัติเนี่ยมันก็จะมีเจ้าที่จริงๆอ่ะใช้งานเยอะหน่อยก็ Waymo ที่เป็นของ
อืม
Google
อืมอืม
ส่วน Robotaxi เนี่ยก็มีการประกาศใช้ที่ออสตินเป็นที่แรกก็อาจจะประมาณสักสัปดาห์นี้หรือสัปดาห์ที่แล้วก็เป็นเหตุผลให้หุ้น
อืม
Tesla เนี่ยมันบวกขึ้นมากระจึงหนึ่ง
อืมอืม
นะครับแต่ว่าผมอยากให้ทุกคนนึกภาพอย่างนี้ว่ามันคนละคนละ target แล้วก็ความยากเนี่ยก็ต่างกันเยอะ
อืม
เนื่องจากว่ารถเนี่ยการที่รถยนต์จะขับเคลื่อนอัตโนมัติได้อะ
อืม
มันมี object เยอะ
อืมอืม
ที่ที่ object คือวัตถุที่อยู่รอบตัวเยอะเนาะไม่ว่าการที่รถไปอยู่บนถนนมีไฟเขียวไฟแดงหนึ่งละไฟเขียวไฟแดงคนข้ามถนน
อืม อ่า
ใช่ไหมไหนจะรถคันอื่นๆที่ติดติดติดกันการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาของถนนอีก
อืมอืม อืม
แต่ว่าบนอากาศเนี่ยหนึ่งมึงไม่ต้องกลัวคนข้าม
อ่า
ไม่มีคนข้ามไม่มีไฟเขียวไฟแดง
ใช่
ก็อาจจะเป็นไปได้ง่ายกว่า robotaxi
ใช่และอีกอย่างหนึ่งอย่างที่บอกหนูว่า Palantir มาร่วมมือมันมีข้อมูลอยู่แล้วว่าโอเคจะมีเครื่องบินไหนบินในระยะไหน
อืม อืม อืม
เส้นทางไหนมันน่าจะเคลียร์กันได้ง่ายๆสบายกว่า
ใช่ ใช่ใช่
มันเป็นอะไรที่ control ได้ไม่เหมือนกับ robo robo คือมันมีปัจจัยที่
เนอะ
control ไม่ได้หลายอย่างเช่นคนข้ามถนนหมาข้ามไฟแดงไฟเขียวอะไรเงี้ยมันต่างกัน
ยาก เออ ไหนจะแบบความเร็ว
ใช่
คือผมบอกเลยโรโบแม่งอยู่ไทยก็ลำบากอะ
ใช่
<laughs> ผังเมืองมันมันต้องพึ่งพาเยอะอะ
<laughs> นะ มึงอยู่ไทยยังยังดีหน่อยเฮียไปอยู่เวียดนามไปอยู่จีนดิเฮียเออ
ปาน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 นะครับโอเคมาปิดจบสุดท้ายในเรื่องของการเงินของบริษัทนะครับคือบริษัทเนี่ยยังไม่ได้ทำกำไรณตอนนี้ยังขาดทุนอยู่เพราะว่ามันยังไม่เคยเปิดตัวแล้วก็ใช้งานจริงแล้วก็เริ่มเก็บรายได้จริงเนาะการเปิดตัวที่ใกล้เคียงที่สุดของเราก็คือสิ้นปีนี้ที่ประเทศ
อืม อืม
ยู เอ อีอย่างที่บอกไปทำให้สถานภาพบริษัทเนี่ยยังขาดทุนแต่บริษัทที่เป็นเหมือนคล้ายๆสตาร์ทอัพแบบนี้ตรงนี้เป็นความรู้นะครับเอาไป
อืม
ดูดูได้เลยก็คือบริษัทที่ยังขาดทุนอยู่เช่น Grab
อืม
หรือว่าบริษัทอื่นๆนะครับสิ่งที่เราจะต้องสังเกตของเขาคือเรื่องของเงินสด เราจะไปดูกำไรเนี่ยไม่ได้
อืม
อย่างเนาะเพราะว่ามันยังขาดทุน ดังนั้นสิ่งที่เราดูเนี่ยคือเงินสดว่าเขาอะเหลือเงินสดในมือมากน้อยแค่ไหน ตรงนี้คือสิ่งที่จะรับประกันว่าบริษัทอะจะสามารถไปต่อได้ไหม
อ่า
ผมให้ทุกคนนึกภาพอย่างนี้เออบริษัทยังขาดทุนเนื่องจากว่ากำไรเป็นศูนย์เอ้ยพูดผิดรายได้เป็นศูนย์รายได้ลบรายจ่ายเท่ากับกำไร
อืมอืม ใช่
อ่ะพอกำไรพอกำไรไม่มีแปลว่าแล้วรายได้เป็นศูนย์แปลว่านะตอนนี้บริษัทมีแต่รายจ่าย
อืม อ่า
เป็นภาพทันไหมครับศูนย์ลบรายจ่ายก็เลยติดลบ
มันเป็นอ่าปกติของบริษัทสตาร์ทอัพทุกที่ที่ทำแรกๆมันยังไม่ได้คุ้มทุนหรอก
อืม ใช่นะครับมันก็จะมีค่าซึ่งรายจ่ายตรงนี้นะครับก็สะท้อนมาตรงตรงที่คำว่าค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน
อืม
หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ล้านดอลลาร์อ่านมาจากอะไรก็มาสร้างรถจ้างวิศวกรนะครับจ่ายค่านู่นค่านี่ตรงนี้คือรายจ่ายแล้วก็ขาดทุนเก้าสิบสามจะสังเกตว่าเลขเนี่ยมันจะค่อนข้างใกล้เคียงกัน
อ่า อ่า
แต่บางทีเราอาจจะได้ดอกเบี้ยหรือได้เงินอะไรมานิดๆหน่อยๆหักลบกันเนี่ยมันก็เลยเหลือขาดทุนแค่เก้าสิบสาม
อ่า
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะมองว่าเราขาดทุนหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เลยก็ได้นะครับอันนี้คือวิธีการดูการขาดทุนของบริษัทสตาร์ทอัพและสิ่งที่เราต้องดูคือเงินสดถามว่าเฮ้ยพูดว่าขาดทุน
อืม อืม
แต่มีเงินสดมันงงๆไหมมีเงินสดอยู่พันล้านแต่ว่าบริษัทขาดทุนเก้าสิบสามล้าน
อ่า
ถ้าเป็นคุณนิวจะจะเข้าใจว่าไง
ผมจะไม่ผมจะไม่งงว่าก็บริษัทกูอ่ะมีแบบเงินเยอะอ่ะเข้าใจป่ะมีผู้ลงทุนมาร่วมลงทุนเยอะกูถือเงินสดเยอะแต่บริษัทกูยังไม่ได้กำไรแต่กูยังมีเงินเก็บของกูอยู่อ่ะถูกไหม
อืม อ่า อ่าถูกต้องอย่างเช่นว่าเออเราประกาศขายหุ้นประกาศอะไรเงี้ยเราไปกู้มา
อืม อืมอืมอืม
เราก็จะได้เป็นเงินสดซึ่งสิ่งนี้มันไม่ได้เรียกว่าเป็นรายได้
อ่า อ่า
ถูกไหมมันตีเป็นเงินสดนะครับแล้วก็มันก็เลยทำให้เราสามารถมีเงินสดพันล้านได้แต่บริษัทยังขาดทุนอยู่ได้ซึ่งการมีเงินสดตรงนี้มันดีตรงที่ว่าเกิดแบบเออมันต้องเอามาจ่ายไปก่อนอย่างเงี้ยแปลว่าสมมติถ้าเรามีค่าใช้จ่ายในการสร้างโดรนจ้างวิศวะในระดับร้อยกว่าล้านแต่เรามีเงินสดพันล้านแปลว่าเรายังสามารถทำสิ่งเนี้ย
อืม อ่า cash flow อืม อีกสิบเดือนอ่ะ
ซ้ำๆมาอีกเออสิบเท่าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับประมาณนี้แปลว่าบริษัทก็ยังถือว่าค่อนข้างแข็งแกร่งในการที่จะแบบไปต่อเพื่อให้เกิดรายได้ดอลลาร์แรก
อ่า อืม อ่า
ให้ได้สักทีประมาณนี้นะครับ
อันนี้คือคุยเล่นๆเนาะว่าไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีจุดเปลี่ยนสำคัญก็คือตอนใกล้จะสิ้นปีเพราะว่าสิ้นปีเนี่ยเขาจะลองบินลองใช้งานจริง
อืม อืม ใช่ อืม
อ่าก็คืออยู่ที่ว่ามันจะมีคนประเภทที่ว่าลงทุนแล้วเสี่ยงกับข่าวบางอย่างที่มันจะมีการเปิดตัว
อืม
ถ้าคุณอยากจะลองเสี่ยงหรืออยากจะลองดูกับตัวเนี้ยก็ไปเสี่ยงใกล้ๆสิ้นปีตอนที่มันจะเริ่มจริงๆแต่แนะนำเนาะที่พวกผมเล่นกันคือไม่เล่นหุ้นที่ไม่มีข้อมูลย้อนหลังเยอะๆอืมอืมอืมแต่แต่สมมุติว่าถ้าใครอยากจะลองดูว่าโอเคมันอาจจะขึ้นแบบหุ้นหุ้นที่คุณบอกอวกาศที่อ่า
เออใช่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 ไม่งั้นมันมัน ตัวไหนเอ เอส ที เอส
เอ ที เอส
อ่า
ที่เราไม่มีข้อมูลย้อนหลังเยอะแต่มันก็อาจจะขึ้นแบบนี้ใช่ใช่มันอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้แต่เราก็ไม่ได้
อ่า
confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์
ประมาณนี้